สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำที่อุดหูป้องกันเสียงปืนนะครับ ก็คืออันที่ถืออยู่นี้ อันนี้เป็นของยี่ห้อ ARC Tactical นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ชื่อรุ่นก็ตามที่เขียนไว้เลยครับ IMPAX Universal Earplug ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็น earplug นะครับ หรือจุกอุดหู ซึ่งถ้าเกิดท่านใดยิงปืนเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้า earplug กันเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆ earplug ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมีความพิเศษนะครับ ก็คือเขาจะใส่วาล์วเปิดปิดเสียงมาให้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเสียงปืนที่มันดังๆแบบนี้นะฮะ วาล์วตัวนี้มันก็จะปิดไม่ให้เสียงลอดผ่านไปที่หูของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงพูดคุยปกติเสียงเบาๆ มันก็จะเปิดวาล์วแล้วก็ให้เสียงลอดผ่านเข้าไปที่หูเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราได้ยินเสียงผู้คนรอบข้าง สมมติว่าใส่อยู่ในสนามแบบนี้นะฮะ เสียงเพื่อนเสียงกรรมการที่คุยอยู่ข้างๆเนี่ยเราก็จะได้ยินนะครับ ได้ยินเหมือนตอนที่เราไม่ได้ใส่หูฟัง ซึ่งอันนี้เขาส่งมาให้ผมน่าจะ2อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วผมก็ลองใช้ดูแล้วปรากฏว่า work นะครับ work มากดีกว่า earplug ธรรมดานะฮะ ถ้าเกิดท่านใดติดตามดูคลิปช่องผมเนี่ยก่อนหน้านี้ยี่ห้อ ARC ที่เป็นที่อุดหูเนี่ยผมก็เคยรีวิวไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ที่อยู่ในกล่องนี้นะฮะ อันเนี้ยก็จะเป็นที่อุดหูที่เราจะต้องไปพิมพ์หูหรือไปหล่อหูนะครับ ตัวเนี้ยราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ ราคาตัวปกติแบบไม่ใส่ลวดลาย ไม่ทำสีแบบฉูดฉาดแบบเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดทำสีทำลวดลายแบบของผมเนี่ย ก็เหมาไปเลยครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะฮะ หลายท่านก็บ่นมาว่าเอ๊ะราคามันค่อนข้างสูงมากนะ ทางผู้ผลิตนะครับ ARC เขาก็เลยออกรุ่นนี้มา ราคาลดลงมาเยอะนะครับ จากอันนี้ 5,000 ลดลงมาเหลือ 1,500 นะครับ จริงๆก็ไม่ถึงดีหรอกอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ ก็ตีซะ 1,500 แล้วกัน เทคโนโลยีที่เขาใส่เข้าไปไอ้ตัววาล์วเปิดปิดมันคือตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะฮะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในแพ็คนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ชิ้นที่เราเห็นนะครับ จะมี earplug มา 2 คู่นะฮะ แล้วก็มีวาล์วเปิดปิดเสียงเนี่ยให้มาคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีที่เก็บ earplug นะครับ มันเป็นเกลียวหมุนนะฮะ เวลาเราไม่ได้ใช้เงี้ยเราก็เอาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนปิดนะฮะ มี O-ring ซีลกันน้ำมาให้ด้วยนะครับ หมุนปิดแล้วก็ไปคล้องเป็นพวงกุญแจอาจจะใส่ไว้กับกุญแจรถก็ได้นะครับ เพราะว่ากุญแจรถเนี่ยเราต้องพกติดตัวตลอดอยู่แล้วนะครับ เวลาจะใช้ก็หมุนมันออกมาใช้นะครับ สะดวกสบายจัดเก็บง่ายดายนะครับ ไม่ต้องกลัวหาย ลักษณะมันเนี่ยก็เหมือนจุก earplug ธรรมดาเป็นยางเป็นซิลิโคนนะครับซึ่งผมลองใช้แล้วก็ work นะความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างไปจากการใช้ earplug ธรรมดานะครับแต่ที่มันดีกว่า earplug ธรรมดาก็คือในขณะที่เราอุดหูเนี่ยมันยังได้ยินเสียงคนพูดคุยรอบข้างคุยกับเพื่อนคุยกับกรรมการได้ยินเสียงสัญญาณต่างๆชัดเจนในขณะเดียวกันก็ป้องกันเสียงปืนได้ด้วยนะครับแนะนำเลยครับราคาไม่แพงด้วยนะฮะ แล้วนี่เขาก็จะมีที่ไม่ได้ใส่วาล์วมาให้อีกคู่หนึ่งนะครับคือมันมี2ขนาดนะอันนี้เป็นขนาดกลางส่วนอันนี้เป็นขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยที่คู่มือเขาจะเขียนบอกนะครับขนาดกลาง 6-11 มิลนะครับอย่างตัวเนี้ย6 มิลก็คือวัดตรงไอ้ตรงเนี้ยปลายสุดอันเล็กๆเนี่ยนะครับ11 มิลก็คือข้างบนนี้ที่มันกว้างที่สุดนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นขนาดใหญ่ 7-12 มิลนะครับ ท่านก็สามารถเปลี่ยนได้นะแกะไอ้ตัววาล์วสีดำๆตัวเนี้ยนะฮะ วาล์วสีดำๆตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับเนี่ย ตัวเนี้ยแกะแล้วก็มาใส่ตัวกลางก็ได้นะครับ ถ้าตัวไหนมันพอดีหูเราเราก็ใส่อันนั้นนะครับ ซึ่งไอ้วาล์วตัวนี้ที่เขาใส่มาเนี่ย ผมจะบอกว่ามันคือตัวเดียวกันกับที่ใส่ในตัว 5,000 นี่เลยนะวาล์วตัวเดียวกันแค่มันใส่เคสไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ อย่างอันนี้ก็อยู่ในเคสที่เป็น medical grade resin นะครับซึ่งมันก็เป็นเกรดพิเศษนะเป็นเรซินที่เขาทำเครื่องช่วยฟังสำหรับผู้มีปัญหาทางการได้ยินนะครับมันก็เลยจะมีราคาสูงหน่อยเพราะว่ามันต้องพิมพ์หูต้องหล่อหูขั้นตอนมันเยอะนะครับแล้ววัสดุมันก็คนละอย่างด้วยนะครับมันก็เลยจะมีราคาสูงแต่อันนี้ก็จะเป็นซิลิโคนนะครับ ที่เขาเรียกว่า Universal เนี่ยก็เพราะว่า มันสามารถใส่หูใครก็ได้ท่านซื้อไปท่านก็สามารถใส่ได้เลยจะแบ่งให้เพื่อนฝูงใส่ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น earplug ที่ครอบจักรวาลนะครับ มันไม่เหมือนกับที่อุดหูสีเขียวเนี่ยนะครับอันนี้คือหูใครหูมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหล่อมาเฉพาะหูของคนคนนั้นเลยนะครับไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ แต่ตัวนี้ข้อดีก็คือใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็ถือว่า work นะ work มากราคาถูกลงมาเยอะด้วยนะครับความรู้สึกก็อย่างที่บอกไปว่าเหมือนกับการใส่ earplug ที่อุดหูแหละ แต่มันดีกว่าตรงที่ว่ามันได้ยินเสียงพูดคุยได้ยินเสียงกรรมการเวลาสั่งสัญญาณให้ยิงหรือให้หยุดยิงอะไรแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้ earplug ของ ARC Tactical รุ่น IMPAX Universal อันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ทางเพจ Facebook ของ ARC Tactical นะครับพิมพ์ในช่องค้นหานะครับพิมพ์ตามนี้เลยก็จะขึ้นมาโลโก้แบบนี้นะครับท่านก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ราคา 1,490 บาทเท่านั้นนะครับ หรือถ้าเกิดอยากจะได้ไอ้ตัวนี้นะครับตัวสีเขียวเนี่ยที่มันเป็นแบบหล่อหูพิมพ์หูแบบ ใช้ได้เฉพาะบุคคลเนี่ยก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะครับ อันนี้เขาก็ยังทำอยู่นะฮะแต่ราคาก็จะสูงขึ้นมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ อันนี้คือแบบไม่ใส่ลวดลายไม่ใส่สีสันอะไรนะครับ เป็นสีพื้นธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันจะได้ความสบายหูนะฮะเพราะว่ามันจะไม่แน่นไม่ตึงหูจนเกินไปนักนะครับ มันพอดีกับช่องหูเราเลย ผมใส่แล้วผมชอบมากนะตัวเนี้ย ผมใส่ตลอดนะครับ ถ้าเกิดท่านใดติดตามดูคลิปรีวิวปืนเนี่ยจะเห็นว่าตอนยิงทดสอบเนี่ยผมใช้ตัวนี้เป็นประจำเลยนะฮะ ตั้งแต่ได้มานี่คือใส่ไม่ถอดอ่ะ คือมันใส่ได้ทั้งวันนะครับ ตอนที่อยู่สนามยิงปืนเนี่ยนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็มีจำหน่ายนะครับในเพจ ARC Tactical นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ